วันนี้มาดูข่าวดีเกี่ยวกับสินเชื่อหน่วยงานภาครัฐจากธนาคารออมสิน ซึ่งมีอยู่หลายโครงการด้วยกัน จะมีโครงการอะไรบ้างวันนี้เรามาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยสินเชื่อหน่วยงานภาครัฐนั้น มีทั้งสินเชื่อโครงการลดภาระหนี้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สินเชื่อวิทยาฐานะเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สิน สินเชื่อโครงการสินเชื่อเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตข้าราชการ สินเชื่อโครงการสินเชื่อเพื่อพัฒนาชีวิตครู สินเชื่อสหกรณ์ออมทรัพย์ สินเชื่อเพื่อพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ และสุดท้ายสินเชื่อเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิต พนักงานรัฐวิสาหกิจ แต่ละโครงการสินเชื่อจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง วันนี้เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับโครงการแรกสินเชื่อโครงการลดภาระหนี้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดตั้งขึ้นเพื่อแก้ไขภาระหนี้สิน หรือลดภาระหนี้ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งคุณสมบัติผู้กู้ณวันที่ยื่นกู้ต้องมีอายุตั้งแต่ 50 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และวันที่ยื่นกู้ต้องเป็นสมาชิกชพค.และเป็นผู้กู้สินเชื่อโครงการชพค.ของธนาคารอยู่ก่อนหน้าโครงการนี้กรณีมีหนี้ค้างชำระ ต้องชำระหนี้ค้างชำระทั้งหมด หรือปรับปรุงโครงสร้างหนี้ในคราวเดียวกัน และต้องไม่ค้างชำระเงินสงเคราะห์รายศพรายเดือน และต้องระบุชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงินชพค.ให้เรียบร้อยก่อนยื่นคำขอกู้ ซึ่งจำนวนเงินให้กู้นั้น ให้กู้สูงสุดรายละ 700,000 บาท เป็นประเภทวงเงินเบิกเกินบัญชี ระยะเวลาการกู้สูงสุดถึง 20 ปี โดยใช้สิทธิการรับเงินสงเคราะห์ครอบครัวชพค.เป็นหลักประกันการกู้เงิน ถัดมาคือโครงการสินเชื่อวิทยาฐานะเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินสำหรับข้าราชการครูเพื่อนำไปชำระหนี้ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งมีความสำคัญในการพัฒนาการศึกษาของประเทศชาติ ส่งเสริมสนับสนุนและสร้างวินัยการออม โดยคุณสมบัติผู้กู้จะต้องเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีสิทธิ์ได้รับเงินวิทยาฐานะและมีกิจกรรมเงินออมกับธนาคารออมสินตลอดอายุสัญญา โดยต้องมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ อายุผู้กู้ต้องไม่เกิน 60 ปี และเป็นผู้มีความสามารถในการทำนิติกรรมได้ และต้องผ่านการรับรองคุณสมบัติจากหน่วยงานต้นสังกัดหรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย โดยวัตถุประสงค์การกู้เงินเพื่อนำไปชำระหนี้สินที่มีหลักฐานชัดเจน เช่นหนี้บัตรเครดิต หนี้เงินกู้จากสถาบันการเงิน หนี้บุคคลภายนอก หนี้สวัสดิการร้านค้า โดยจำนวนเงินให้กู้จะให้กู้ตามความจำเป็น และความสามารถชำระคืนไม่เกินรายละ 700,000 บาท และเงินผ่อนชำระรายเดือนไม่เกินร้อยละ 90 ของเงินวิทยาฐานะที่ได้รับในแต่ละเดือน โดยระยะเวลาการผ่อนชำระไม่เกิน 10 ปี นับตั้งแต่เดือนที่ต้องชำระเงินกู้และดอกเบี้ยงวดแรกตามที่กำหนดในสัญญา โดยอัตราดอกเบี้ยนั้นจะเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด และหลักประกันการกู้เงิน จะต้องใช้บุคคลค้ำประกันจำนวน 3 คน โดยต้องเป็นครูในสังกัดหน่วยจ่ายเงินเดือนเดียวกันกับผู้กู้ และมีสิทธิ์ได้รับเงินวิทยาฐานะหรือไม่ก็ได้ และต้องมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์และต้องมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ มีความสามารถในการทำนิติกรรมได้ ผู้ค้ำประกันแต่ละคนสามารถค้ำประกันผู้กู้เงินสินเชื่อประเภทนี้ได้ไม่เกิน 3 คน และชำระเงินผ่อนเป็นงวดรายเดือน โดยเงินผ่อนชำระต้องไม่เกินร้อยละ 90 ของเงินวิทยาฐานะที่ได้รับในแต่ละเดือน โดยเงื่อนไขการชำระเงินกู้ ให้หน่วยงานจ่ายเงินเดือนหักเงินเดือน และเงินได้อื่นๆที่ได้รับจากทางราชการ นำส่งชำระหนี้ให้ธนาคารออมสินเป็นรายเดือน ถัดมาคือโครงการสินเชื่อเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตข้าราชการทหาร จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับข้าราชการทหาร ให้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน รวมถึงสร้างวินัยทางการออมและส่งเสริมสนับสนุนให้มีการรวมกลุ่มภายในองค์กร โดยคุณสมบัติจะต้องมีสมาชิกเป็นข้าราชการทหาร ซึ่งอยู่หน่วยงานต้นสังกัดเดียวกันจำนวนตั้งแต่ 50 คนขึ้นไป รวมตัวกันและมีกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง มีคณะกรรมการบริหาร มีระบบการบริหารจัดการที่ชัดเจน กำหนดเงื่อนไขการเป็นสมาชิก และการพ้นสภาพการเป็นสมาชิกของกลุ่มใหญ่อย่างชัดเจน มีเงินทุนสำรองภายในกลุ่มจากการออมร่วมกันของสมาชิกมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 เดือน มีแนวทางมาตรการวิธีการ โครงการแผนงานในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกในกลุ่มให้ดีขึ้น โดยได้รับอนุมัติจากกองทัพให้เข้าร่วมโครงการได้ ซึ่งทั้งนี้สมาชิกออมเงินสัจจะเข้ากองทุนสำรองของกลุ่มใหญ่จำนวนเท่ากันทุกเดือน โดยมีการจัดทำทะเบียนคุมการรับฝากของสมาชิก ซึ่งคุณสมบัติของผู้กู้นั้นจะต้องเป็นข้าราชการทหาร ซึ่งเป็นสมาชิกในกลุ่มที่สมัครเป็นสมาชิกโครงการกับธนาคาร และผ่านการคัดเลือกจากกลุ่ม และมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ อายุผู้กู้ต้องไม่เกินกำหนดระยะเวลาดังนี้ คือไม่เกิน 65 ปี โดยให้เป็นไปตามนโยบายของแต่ละหน่วยงานต้นสังกัด หรือเกิน 65 ปีแต่ไม่เกิน 70 ปี กรณีที่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันและมีทายาทที่มีรายได้แน่นอน เป็นผู้กู้ร่วม โดยต้องผ่านการพิจารณาคัดเลือกจากคณะกรรมการบริหาร และเป็นผู้ฝากเงินประเภทเผื่อเรียกของธนาคารออมสิน โดยจำนวนเงินให้กู้นั้น กรณีบุคคลค้ำประกันให้กู้ได้ไม่เกิน 1,500,000 บาท กรณีมีหลักทรัพย์ค้ำประกันให้กู้ได้ไม่เกิน 5 ล้านบาท ซึ่งทั้งนี้กรณีกู้บุคคลค้ำประกันร่วมกับหลักทรัพย์ค้ำประกันให้กู้ได้ไม่เกิน 5 ล้านบาท สำหรับระยะเวลาการผ่อนชำระ กรณีบุคคลค้ำประกันผ่อนชำระไม่เกิน 15 ปี โดยอายุผู้กู้รวมระยะเวลาผ่อนต้องไม่เกิน 65 ปี และหลักทรัพย์ค้ำประกันผ่อนชำระไม่เกิน 30 ปี โดยอายุผู้กู้รวมระยะเวลาผ่อนไม่เกิน 65 ปี หรือไม่เกิน 70 ปี กรณีมีทายาทกู้ร่วม โดยจำนวนเงินผ่อนชำระให้กำหนดเงินผ่อนชำระไม่เกิน70%ของเงินเดือนที่ได้รับตามบัญชีเงินเดือนไม่รวมเงินได้อื่น และเงื่อนไขการชำระเงินกู้ ให้หน่วยจ่ายเงินเดือนหักเงินเดือน และเงินได้อื่นที่ได้รับจากทางราชการนำส่งชำระหนี้ให้ธนาคารออมสินเป็นรายเดือน โดยเงินสนับสนุนพิเศษ ธนาคารจะจ่ายเงินสนับสนุนพิเศษให้กลุ่มใหญ่ที่มีการบริหารจัดการกลุ่มที่ดีในอัตรา1% ของยอดเงินต้นคงเหลือ เมื่อธนาคารรับชำระครบ 12 งวด และกลุ่มใหญ่ที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ คือสมาชิกออมเงินเข้ากองทุนอย่างสม่ำเสมอ เงินกองทุนเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ และสมาชิกทุกรายในกลุ่มใหญ่ชำระหนี้ครบ 12 งวด โดยไม่มีหนี้ค้างชำระ ซึ่งในส่วนของค่าธรรมเนียมนั้น กรณีผู้กู้ชำระหนี้ทั้งหมด หรือปิดบัญชีใดบัญชีหนึ่ง หรือไถ่ถอนจำนองครบก่อนกำหนดภายในระยะเวลา 3 ปี นับแต่วันทำสัญญากู้เงิน ให้คิดค่าธรรมเนียมในอัตรา3%ของจำนวนเงินต้นคงเหลือตามสัญญากู้เงิน ยกเว้นการปิดบัญชี หรือไถ่ถอนจำนองเพื่อไปใช้บริการสินเชื่ออื่นของธนาคารออมสิน และค่าธรรมเนียมอื่นๆตามที่ธนาคารกำหนด ยกเว้นค่าธรรมเนียมการให้บริการสินเชื่อ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ